สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ช่อง Sukanya Travel England นะคะ ท่องเที่ยวทำกินในถิ่นอังกฤษนะคะ วันนี้ก็จะ พาพี่น้องทำเมนูง่ายๆนะคะ เป็นเมนูที่ทุกคนน่าจะกินได้นะคะและอาจจะชอบกันนะคะ เเดี๋ยวเรามาเก็บต้นหอมก่อนเนาะ นะคะ นี่ก็มีแสงแดดนะคะ แต่ว่ามีลมย่อยก็ยังรื้อ รื้อเอ่อหลังคา greenhouse ออกนะคะ ก็จะเหลือแต่โครง เพราะว่ามันลมมันพัดออกนะคะ หอมผักบัวเนี่ยจ้ะ ใส่พอหอมหอม อืม นี่ผักบัวแดง อืม มีน้อยแล้วกินน้อยจ้ะเพราะว่ากำลังปลูกเนาะ งามแต่ผักติวนี่แหละพี่น้องเอ้ยเบิ่ง งามคักงามแน่เบิ่ง ผักติวขา ติวฝรั่ง ไปเอาสิพาให้เบิ่ง วันนี้แดด ดอกไม้ยังเต็มอยู่จ้ะ สตรอเบอรี่ช่ำไว้สตรอเบอรี่ช่ำจ้ะตอนแรกซื้อมาแค่ สองหรือสามกระถางเนี่ยจ้ะช่ำแล้วมันก็ได้หลายกระถางเนี่ยจ้ะกำลังออกดอก ดอกเพียบเลย จากสามกระถางก็ตอนนี้ก็ได้สิบหกกระถางจ้ะ ช่ำเอาจ้ะไม่ต้องไปซื้อหลายพี่น้องช่ำตาม ใน YouTube ยายอ้อยเฮ็ดจ้ะ นี่ก็กระถางหนึ่งจ้ะ อันนี้ก็ต้น บักยมฝรั่งพี่น้องกำลังออกดอกจ้ะ เนี่ยเนี่ยน้อยมันจะเป็นแบบนี้ นี่ บักยมฝรั่งแดดส่องเนาะ เนี่ยจ้ะกำลังออกดอก เออดกคักเนี่ยจ้ะ มะยมฝรั่งหรือว่า กูสเบอรี่นะคะ อันนี้กับผักยายปลูกมันนั่นจ้ะ แดดส่อง จ้ะแตงกวา ข้าวโพดกะหล่ำดอก แล้วก็อิหยังเกาะกะหล่ำปีจ้ะ เนี่ยจ้ะพี่น้องสิได้กินอยู่มั้ง โอเค ดอกเพราะเพิ่นอันนี้เป็นดอกสีขาวๆพี่น้องเพราะเพิ่นอันนั้นเพิ่นจะเป็นสีชมพูจ้ะเห็นบ่ เพราะเพิ่นแก่เป็นสีชมพูงามคักเบิ้ง ต้นกล้วยด่างยายอ้อย มันบ่ด่างตรงใดเบิ้ง กล้วยแค่ สองร้อยกว่าบาท กระถางเพิ่นเวอร์เวอร์ เดี๋ยวเราก็จะเข้าครัวกันเลยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะย้อยก็จะพาพี่น้องทำหมูยอแบบบ้านๆนะคะ เรามาทำกันเลยนะคะ เออก็จะมีหมูบดนะคะ หมูบดห้าร้อยกรัมนะคะ ครึ่งกิโล เอามาเข้าตู้เย็นนะคะ เข้าช่องแช่แข็งนะคะ ให้เขาเป็นแบบ เกล็ดหิมะนะคะ เวลาเราเอามาทำแล้วมันจะแบบ มันจะได้นุ่มๆ แล้วก็ อร่อยนะคะ เออ เครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำปลา นะคะ น้ำปลา น้ำมันหอย หรือซอสหอยนะคะ ที่เราเรียกกันนะคะ แล้วก็ผงฟูนะคะ เครื่องปรุงรส ผงปรุงรสนะคะ พริกไทย เกลือ น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทราย แล้วก็ แป้งข้าวโพดนะคะ ใครไม่มีแป้งข้าวโพดก็ใช้แป้งมันก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำเย็นจัด นี่นะคะ น้ำใส่น้ำแข็งนะคะ ขนาดและอัตราส่วนเดี๋ยวย้อยจะพิมพ์ไว้ให้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีต้นหอมซอยนะคะ แล้วก็ผงชูรสใครอยากใส่ก็ใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ โอเค อันดับแรกนะคะ เราก็จะเอาหมูมาตำในครกเนี่ยค่ะ ตำให้ละเอียดไปเลยพี่น้อง ใส่ไปเลย เนี่ย ตำไปเลยค่ะ ครึ่งชั่วโมง ไม่ต้องจมนะคะ พอมันเป็นน้ำแข็งแล้วมันก็จะตำง่ายนะคะ พี่น้อง มันไม่ใช่ตำยากนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ครึ่งกิโลเนี่ย ก็จะโขลกไปเรื่อยๆนะคะ มันยังหนาวอยู่ได้พี่น้องข้างนอกก็ได้ แต่ก็ ออกอยากออกมาทำข้างนอก พอไหวแล้วมันหนาวเดี๋ยวยายเขาไปตำข้างในเด้อจ้ะ ไปกันเลยจ้า ตำให้ได้ละเอียดเลยอากาศหนาว ยายขั้วยายขั้ว เอาย้ายสัมมโนครัวเข้ามาข้างในแล้วนะคะ มันหนาวแห้งโผดบ่ไหวบ่ไหว ใหญ่สัมมโนครัวอยู่จ้ะ มันหนาวข้างนอก มาตำทางในต่อจ้ะ ตอนนี้ก็เนี่ยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเขาก็สิตำต่อจนว่ามันเหนียวจ้ะ พอเหนียวเราเดี๋ยวก็สิ เอ่อปรุงรสจ้ะ ตอนนี้ก็เริ่มเนียนแล้วนะคะ เดี๋ยวก็เติมน้ำเปล่าไปอีกนะคะ แล้วโขลกต่อนะคะ โขลกต่อค่ะ จนน้ำหมดแก้วค่ะ จนน้ำแข็งหมดนี่นะคะ แล้วก็จะ หยุดแล้วก็ก็จะมาปรุงกันนะคะ ตำไปเรื่อยๆจนเหนียวนะคะ เริ่มเหนียวแล้วนะคะเนี่ยนะคะเหนียวมากแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาปรุงกันนะคะ ใส่ แป้งข้าวโพดนะคะ แป้งข้าวโพดใส่ไปเลย แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งช้อนชา ผงปรุงรส ผงปรุงรสบ้านยายอ้อยก็เป็นแบบนี้นะคะ อัตราส่วนเดี๋ยวจะเขียนไว้ให้นะคะ ซอสหอย ซอสหอยนะคะ ผงฟู หนึ่งช้อนชา น้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว พริกไทยครึ่งช้อนชาแล้วก็เอา เกลือป่นสักหยิบมือหนึ่งก็พอนะคะ เดี๋ยวเค็มมากมันจะ บ่แซ่บจ้ะ หลังจากเราใส่เครื่องทุกอย่างเสร็จนะคะหลังจากที่เราปรุงเสร็จนะคะเราก็จะมาตำต่ออีกนะคะ สักห้านาที นะคะให้เขาเข้ากันได้ดี เนี่ยอย่างนี้เลยค่ะ เหมือนเนื้อปลากรายเลยอะเนี่ย ตำให้ได้แบบนี้นะคะ พอเข้ากันได้ดีนะคะ ต้นหอมที่เราหั่นไว้นะคะ ใส่ไปหมดนี่ค่ะ ทยอยทยอยใส่นะคะ อืม เพื่อที่ว่าให้เขาแบบ ไม่เกาะกันนะคะแล้วก็ทยอยใส่ไปเรื่อยๆ ถ้ามันติดมากแล้วก็ติดทัพพีมากแล้วก็จุ่มน้ำสักนิดหนึ่งนะคะ โอ้ยเหนียวคักเหนียวแน่พี่น้อง ตำให้มันได้แบบนี้นะจ้า พอแล้วค่ะ เนี่ยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตักใส่ถ้วย มันก็บ่ได้เฮ็ดยากเลยพี่น้อง เนี่ย ทำง่ายมากทำกินเอง อยากกินเมื่อไหร่แล้วก็ทำไม่ต้องไปตลาดนะคะ ตักเข้าตู้เย็นนะคะ เอ๊ะ ใส่พลาสติกก่อน นี่นะคะ เนี่ยพี่น้อง เสร็จแล้วเดี๋ยวเข้าตู้เย็นยี่สิบนาทีนะคะ นะคะหลังจากยี่สิบนาทีนะคะเดี๋ยวเราจะมานึ่งกันนะคะ น้อง จ้าตอนนี้นะคะยอยก็ อันนี้ต้มขนมจีนจ้า ต้มข้าวปุ้น บ้านเฮาเนาะต้มข้าวปุ้นแห้งจ้ะ แล้วก็อันนี้ก็ตั้งไฟรอหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะมา นึ่งหมูยอกันนะคะ หมูยอตกถ้วยยายอ้อยนะคะหมูยอถ้วย นี่นะคะ แล้วก็จะ ใช้นี้นึ่งนะคะเพราะว่าใบตองไม่มีเนาะก็จะใช้ นี้นึ่งแทนนะคะก็จะใช้เนยทารอบๆถ้วยนะคะ ใช้มือเนี่ยค่ะ ทาให้เขาไม่ติดแล้วก็เพิ่มความหอมนะคะ ทานิดนึงก็พอนะคะให้รอบๆนี่นะคะประมาณนี้นะคะ เงาแวบๆ ใครไม่มีเนยก็ใช้น้ำมันพืชทาก็ได้นะคะ แต่ยอคิดว่าคงไม่ติดถ้าไม่ทาก็คงไม่ติดนะคะแต่ ก็คืออยากเพิ่มรสชาติความหอมเฉยๆนะคะ ก็หอมนิดเนยนิดนึงนะคะ ก็จะนึ่งประมาณนี้นะคะห้าใบโอเคเดี๋ยวเราก็ มาตักใส่ถ้วยกันนะคะช้อนจุ่มน้ำนิดนึงนะคะจะได้ไม่ติดโอเค เราก็จะตักกันไปเลยนี่นะคะยาก็จะใส่ ติดก็ทา จุ่มน้ำนะคะพี่น้อง ถ้าใครไม่เอามานึ่งนะคะหรือว่าจะปั้นแล้วก็เอาไปต้มเหมือนลูกชิ้นก็ได้นะคะ จะก็จะไม่ใส่เต็มนะคะพี่น้องเพราะว่า พอมันสุกแล้วเขาก็จะฟูขึ้นนะคะ กดให้กดให้อย่าให้มีฟองอากาศนะคะกดลงไป เวลาหนึ่งเวลาหั่นแล้วมันจะได้สวยๆไม่ต้อง กดให้แน่นๆนะคะ นี่นะคะอยากให้กระทำประมาณนี้นะคะ โอเคได้หนึ่งถ้วยแล้ว ตั้งน้ำรอให้เดือดก่อนนะคะ อืม นี่นะคะถ้าใครไม่มีถ้วยอย่างนี้นะคะ หรือว่าไม่มีใบตองเนาะยายก็เคยนึ่งใส่กระดาษมันอย่างนี้นะคะ นี่นะคะกระดาษ กระดาษมันที่เราทำขนมนะคะ อันนี้มันเหลือถ้วยนะคะก็จะใส่เข้าไปหมดนี่นะคะพี่น้อง ทำแทนใบตองฝรั่ง นี่นะคะพี่น้อง จะนึ่งทีเดียวนะคะ เหลี่ยมเป็นแพรๆก็ได้นะคะเพราะเราทำกินเองเนาะ เนี่ยแล้วก็จะห่อในใบตองเนี่ยจ้ะพี่น้องให้ดู เนี่ย ครับสิคะ นี่ ห่อ ที่ฐานลายมันบ่แซ่บที่ฐานมากแคนเมค เอาแค่สุก แล้วก็แซ่บก็พอแล้วจ้ะ นี่ นี่นะคะ ก็จะเอาไปนึ่ง เพราะว่าอันนี้มัน ใช้พื้นที่ประหยัด โอเค เดี๋ยวเรามานึ่งกันเลยพี่น้อง น้ำเดือดแล้ว สี่ห้า นี่นะคะ อ่ะ มันก็ประหยัดเนื้อที่นะคะ อ่า ระหว่างนี้นะคะ นึ่งหมูยอนะคะ พี่น้องยังไม่สุกนะคะ ตำเครื่องทาหมูยอจ้ะ เพียพี่น้อง ปลาร้านุ่ม ใส่ลายดอกมันแพง เอาซ้ำแสบก็พอ นี่จ้ะโอ้แมงวันมาจ่อย อืม แอบส่องหมูยอกัน วันนี้มันก็เริ่มสุกแล้วได้เนี่ย อืม เนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเรามาจิ้มดูกันนะคะ ว่ามันสุกหรือยังนะคะ ถ้าจิ้มดูตรงกลางแล้วน้ำ น้ำสีแดงๆมันไม่ออกมานะคะ มันไม่มีน้ำออกมานะคะ แสดงว่าสุก อันนี้ก็สุกแล้วนะคะ นะคะ พี่น้องจิ้มดู นี่นะคะ แล้วก็บีบดูถ้าเป็นน้ำเหมือนน้ำของ สีของหมูนะคะ แดงๆก็คือยังไม่สุก เนี่ยไม่มีแล้วพี่น้อง แสดงว่าสุกแล้วดู จิ้มออกง่ายมากเลยอะ <laughs> ยังไม่ได้เทอะไรเลยอะโอเค สุกแล้ว เดี๋ยวเรามาเอาหมูยอออกกันเลยนะคะ สุกแล้ว สุกแล้ว เดี๋ยวเรามาหั่นกันเลยจ้ะ หั่นชิ้นหนึ่ง เฮ้ยพี่น้องดู ดึงดึงจังซี่จ้ะ ดู นี่นะคะ โอ้ย ขอนั่งก่อนนะพี่น้องเว้ย ชอบชิ้นใหญ่ๆ แล้วก็หั่นชิ้นใหญ่นะคะ เพราะเราทำเป็น อืม อืม แซ่บ อร่อยมากค่ะ มันนัว จ้ะ เดี๋ยวเอาไปหั่นชิ้นเล็กเด้อ อืม แซ่บมาก แซ่บอีหลีจ้ะบ่ได้ขี้ตั๋ว ถ้าทำเป็นลูกชิ้นก็อาจจะเพิ่มแบบว่า เพิ่มให้มันแบบ เอ่อเข้มข้นขึ้นนิดนึงเพราะเราต้องเอาไปต้มกับน้ำร้อนนะคะ แต่นี่คือนึ่งคือน้ำมันจะไม่ได้เข้ามาเนาะ มันก็จะรสชาติมันก็อร่อยคงที่ โอเค เดี๋ยวเรามาตำกันเลยนะคะ โอ้ยแซ่บหลายด้วยค่ะ คลูเคเลจังสิละเนี่ย กินอีกก็ เรียบร้อยแล้วพี่น้องบ้าง น่าจะ แล้วก็จะยวกสิคะ หมูยอลงไปใส่หมดนี่ โอ้ บัดนี้เราก็เอาข้าวปุ้นใส่จ้ะพี่น้องดู ปุ้นใส่ไปเลยจ้ะ โอ้ มันสิกินเบิดบ่ล่ะนี่มันสิกินย่างบ่ อันนี้ก็โหน่งผู้ดี เนี่ยจ้ะ อันนี้บ่ต้องตำหลายเด้อพี่น้อง หยวกหยวกเอา เพราะว่าข้นไปแล้ว แซ่บแท้ ใส่ไปละเข้าไปอีก หยวกสิคะ เนี่ยจ้ะ หมูยอก็แซ่บนี่นะคะเหลือสามตอน นี่จ้าโอ้ เอาอีกแล้ว ดู หมูยอย่อยนะคะ ตำแล้วไม่เละนะคะดู อืม ไม่อยากบอก แซ่บ อืม I'm okay.
Eh? Flipping more food? What? The, what's all this?
หมูยอ
You think this is a restaurant?
นี่นะคะพี่น้อง อันนี้แซ่บอีหลี แซ่บมาก ป๊า ป๊า
Oh, I don't, I don't,
ขอน้ำหน่อย
I don't get all that.
พี่น้องแซ่บอีหลีจ้ะดู กระปุ่นเนาะนี่คือหมูยอเนาะ ต้องขี้ข้าน มาจ้ะหมูยอ พี่น้องจะเอาไปย่ำเอาไปตำ ต้ม ต้ม แกงจืดนะคะหรือว่ายำหรือว่าทอดอะไรก็ได้หมดนะคะอร่อยมากนะคะ ขอ
Check bin.
ขอกินกันด้วยจ้ะ
Check bin. You.
ฮะ
Mm.
Again please say again.
Young.
โอ้ เนี่ยพี่น้องแซ่บอีหลีจ้ะ อืมเหมือนซ้ำ อืมอืม น้ำพ่อใหญ่ตักมาให้อืมขอบคุณค่ะคุณเอ็ดดี้ นงผู้ดีค่ะ <laughs> ปลาร้า นงผู้ดี โอ้ยพี่น้องเผ็ดอีหลี เผ็ดแล้วก็แซ่บจ้ะ อืม อืมตอนปลาแดกค่ะ ตอนปลาแดกนะคะ แคบหมูนะพ่อใหญ่ อืม เผ็ดเกินแม่เจ้า <laughs> Very spicy Andrew. โอ้ยบ่ไหวบ่ไหว เผ็ดคักเผ็ดเนี่ย
Pet Mac Mac.
แม่นแล้วอืม อืม ลูกน้อง อาหาร อาหารเลิศรส เผ็ดแบบว่า อร่อยปากลำบาก ตูด เขาพาว่า ถ้าบ่เกรงใจก็สิใส่มืออยู่จ้ะ แต่ว่ามัน เผ็ดแห้งโพด ย่านเพ้อไปยองตาสีแสบ กินตำข้าวปุ้น ใส่หมูย่อสองทุ่ม เป็ดแน่ เดี๋ยวใจพี่น้องเบิ่งตะเว้นเด้อ ใส่เบิ่งสภาพสองทุ่มสิบห้านาทีเป็นจังไดปะ บ่เชื่อก็ต้องเชื่อจ้ะ เนี่ยสองทุ่มสิบห้าบ้านข่อย หนาวเดีย เนี่ย กินยังไม่หมดนะคะ พี่น้องมันเผ็ดนะคะ ทำเองกินเองเผ็ดเอง เจ้าสิไปโทษผู้ใดนะคะ ค่ะ พักยกก่อนเดี๋ยวมากินใหม่จ้ะ ยากาซิมา บอกว่าขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจนะคะ ก็ ยาก็จะพยายามทำวิดีโอให้พี่น้องได้รับชมกันเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วค่อยมาเจอกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ